ไปไม่ถูกว่ะ มันจอดคากันอะ
ตั้งมาเละด้วยแป้ง
ยอดอะ พี่โอเพิ่งจะหลุดมาจากตรงตรงไหนวะเนี่ย หลุด อะไรอ่ะ เหรอ ฮัลโหล โหเสียงเสียงสุดยอด เสียงเหี้ยอะไรเหี้ย
เอามอไซค์
มาโหดิเหี้ยอะไรนะ อยู่บ้านเถอะถ้าขนาดเนี้ย แม่ดูมันเหมาเครื่องเสียงมาเลย เฮ้ย เฮียอาร์ต
ไอ้อิ่มแม่ตัวดำขึ้นเห็นเห็นเลยอะ
เขาบอกให้ถ่ายรูปก่อนก็ออกมาถ่ายไว้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่แคร์สื่อครับ ฉันไม่แคร์สื่อ เลี้ยวขวาได้อีกรอบ ออกโน้น
ออกได้เลยโลอ่ะ
ได้ได้
อ้าวร้อนอาบกันเองมีกระจาดอาบเองเลยนะ
บัตรรู้ว่าเรียกขึ้นรถมาเด็
ไหนของบัตรอ่ะ
บ้านอยู่นี่ไง
ไหนว่าหลังไหน
เนี่ยบ้านเนี่ย
เลย ไม่อยู่ประชุมอันนี้มันประชุมเลย
ไอ้ตั้ม ให้ว่องไอ้เหี้ย
รถก็เปล่าวะ
ไอ้ตุ๊ดน่ะ เล่นเปล่า
โอ้ไม่เลย ระวังน้องได้ดีนะตั้ม
เหี้ยดิ
อยากเปียก
ยายาอะไรหายอ่ะ โอ้ใส่เสื้ออย่างนี้ โอ้โห
ในที่แม่ใส่ไว้อ่ะ
นะครับ
เขาคนไหนนั่งใกล้ๆกัน
จัดให้ครบเลย
ไปร้านข้าวไปดิ
จัดให้ครบเลย
ตลาดก่อนมันมันติดเยอะ
กลับแล้วเนี่ยกลับมาเป็น
ขอบใจพี่เปียกเลย
อ่ะเหยียบขา
ชวนแล้วไม่ยอมออกไปทีก็มานั่งเล่นในถัง
เออ ชวนชวนหลายครั้งแล้วนนนะ
อืม
พี่จับกระเทียมได้ปะไม่ พี่เล่จับเหรอ เอามาตรง
<laughs>